่านทางนี้เลยค่ะเนี่คเธออะป้ายาถ่ายรูปแล้วค่ะป้ายาอยู่ทางนี้ค่ะ่านไปยิ้มหวานใ้พค่ควยสวยยิ้มหวานอยจ้ะม mẹ à mẹ à เอาใหม่เอาใหม่เอามั้ยเอา ปิงปิ๊งค่ะปราวันปิงปิ้งคะอาจารย์มาจารทิ้งจาโชหน่อยค่ะจ้ามาจาทิ้งจ้ามาจาทิ้งจ้ามาจาทิงจาจ้ามาจาทิงจ้ามาจารทิงจ้ามาจาทิงจาอตบือแรงๆเลยค่ะแรงๆเลยค่ะอาเปีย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 เลยค่ะอเปียเปียเปียเลยค่ะอาตบมือดังๆเลยค่ะจ้าจ้อาจจ้าจ้จ้าจ้าจ ดังเลยค่ะอจ้าจ้าจ้าไม่เอาไม่เอาอ่ะอะตบมือดีกว่าค่ะอจ้าจ้าจ้ากระดุบกระดุบกระดุ๊บกระดุบกระดุบกระดุ๊บตัวตองไม่ทางตรงเออขอบคุณค่ะอะขอบคุณค่ะได้ค่ะอะขอบคุณค่ะได้วยค่ะอะขอบคุณค่ะได้ค่ะอะขอบคุณค่ะได้ค่ะอะขอบคุณค่ะยังไงคะอะขอบคุณค่ะยังไงคะอะขอบคุณค่ะอะขอบคุณค่ะสวยๆกันเลย 啊呐呐呐呐呐呐！啊呐呐呐呐呐呐！啊呐呐呐呐呐呐！阿扎，阿扎，天扎，阿扎，天扎，阿扎，天扎。快快拉！不要不要！Sorry，我怎么没来呢？嗯。Cookie，嘿，谁呀？谁呀？谁谁谁谁谁呀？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 谁 เรียนเรียนเรื่อตองมาทีเร่องตมารงมาลุงตองตอมาหน่อยเรเรเวมามาแลมาแล้วมาแล้วตองมานี่ก่อนตองมาหาหลานก่อนเร็วลงตอลหนูเรียกค่ะอรนะสงมาือลงตอมาหาหาค่ะนารือตอง เรกไม่ต้องมาเรียกค่ะนานหรือยังจ๊ะไม่ต้องมาเรียกเลยค่ะต่างว่านี่ว่านี่เลย่าวนี่กันต่างว่านี่ว่านี่เลยอดูสิว่าเขาใจไอ้นี่่ามต่างว่านี่ว่านี่เลยลองดูสนว่าลอง่ ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินใช่แล้วรู้แล้วเอาออออกออ๋ออ้ดอ๋ออ่ออ๋ออ๋ออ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 ๋าอ๋ออ๋อองออออ๋ออาอา๋าอ๋อออออออ เสร็จแล้วอ่าไม่รู้ใครแกล้งใครเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วแล้วนั่นแล้วนันแล้วออเอาอีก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 ม่าสงสารลุงต๋องเหรอใช่ะลุงต๋องตัวจริงๆใช่ไหมลูกใช่ลุงตองอ๋อขอโทษออ้ยออเอาอีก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 อใอ้พอตายเดี่ะเอาอีกเอาอีกหนึ่งดีเหมือนเที่ยวมากอะอาเนปากเลยเอาเอาเลยเอาล่าเลย ่อง้นไม่ไม่ปวดไม่ดึงใช่ไหมลูกะเอาะเอาระไม่รู้ไขรแก้งไขรก็ไม่รู้ทีนี้อ่าอ่าไม่ตบเลยไม่นมอือืมมันเขียวมันเขี่ยวเอ้ยเอ้ยอืมมันเขียวมาซีมาซีมันเขียวมาซีมาสี่มาซีมา่เงึงอาเอาเอาเอาแหวนแหมนออนเอาแหนออกกู คงกินเงินยังไงขอโทษขาดด้วยค่ะขอโทษค่ะลุงต๋องด้วยค่ะขอโทษค่ะนั่งเล่นแรงไปนิดนึงเองอาขอโทษขาดเราเล่นแรงไปนิดเดียวเองค่ะใอ่ไหมคะใจขาดใจขาดใจหน้าเดี๋ยวเองเล่นแรงไปนิดเดียวเองใช่ไหมคะขอโทษลุงต๋องได้นะคะอาขอโทษค่ะขอโทษค่ะยังคะกระอดงมามโก้ไหม เอาเอ้าแม่เอาไม่เรื่องอะไรเนี่ยฮะทำก็เรื่องอะไรเ่ยพอหักดีครับักลุงมากเลยเป็นไงหนักไหมเป็นไงหักตงไม่ใช่เรื่องอะไรเนี่ยเสียงดังมากด้วยไม่ใช่ทำเรื่องอะไร ไม่ตรงสางงต๋องจะทำเรื่องอะไรเนี่ยลุงต๋องก็อยากแย่งน้องสิคะใช่ไหมคะเอาเลยเอาเลยเอาเลยผมเลยลูกผมพุ่งบอลเออนั่นน่นดึงเลยดึงเลยเออเออโโคปล่อยสิกคปล่อยตัวปล่อยดูดิดึงเออเออเออเอาเลยเอาผมผมพุ่งบอลในลูกข้างล่างมันมันมันฟันไปเอาขผงบนลูกเอาบอลเอาบอลเดี้ยวสู้เขาสิยอมแม้ทำไมล่ะลุงต๋องเออเออน้องจะคะน้องจำได้จะรู้ก็เลยแบบมืนเคี้ยว เอาข้างบนลูกเออคนอื่นไม่เป็นนะคะเออเอาข้างบนเลยเอาข้างบนข้างบนลูกข้างบนข้างบนยาวหน่อยข้างบนยาวหน่อยก้างสั้นไปเออ๋ยวข้างบนยาวหน่อยลูกพอยังคะเหนือยังพอยังคะขอแล้วค่ะบวกบนสองพอแล้ค่ะเอ้ยเดี๋ยวไม่ขอหอมทีเดียวแถมหน่อยเออแถมนิดนึงแถมหน่อยแถมหน่อยพอแล้วค่อเพื่อเพื่อหลานยอมเพื่อขอหอมหน่อยพอแล้วค่ะขอหอมแขนทีหนึ่งหอมไม่ให้ขอหอมขอขอแค่หอมเฉย ทำต้นตะไไมเนี่ยเรื่องอะไรทำเรื่องอะไรทำต่อเรื่องอะไรคะทำลุงต่อเรื่องอะไรฮะทำลุงต่อเรื่องอะไรขอโทษค่ะก่อนเลขอโทษค่ะอ้ขอโทษค่ะดึงหูหลุดไม่ฮ้ยไอ้ดึงไม่ว่านะนี่ยกเตียงขึ้นแบบว่ามาขึ้นเ้าบนผมยาหน่อยขอโทษค่ะก่อนเลขอโทษค่ะขอโทษค่ะลุงต่อก่อนเลยขอโทษค่ะไง ขอโทษค่ะไงขอโทษค่ะไปลุงตองไปลุงต๋องไม่ใหญ่แล้วลุงต๋องไม่แล้วรักนะรักกันรักกันรักกันนะรังไงรักกัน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 ขอโทษค่ะรักกันขอโทษค่ะลุงตองไปแล้วลุงตองไปแล้วลุงตองไปเลยไปลุงตองไปแล้วไปแล้วไปออกไปแล้วลูกไปออกไปแล้วลุงต๋องไม่ต้องมาแกล้งน้องอีกแล้วนะลุงตองไปแล้วลุงต๋องไปแล้วลุงตองไปแล้วลุงตองไปแล้วก็ที่ก็ ผมได้เลนตัวลงไปได้ส่นะครับลงพูดองนดเรีววัดเข้ารู้ม้เ๋วข้าไปนี่กาพูดนลูดกำลดูดูที่ดูดูเข้าใจรู้รู้หรู้ไหมรู้ได้กลิ่นก็จะได้กลิ่นตัวรอ่าใช่เหรอลูกชอตเลยลูกแล้วลูกใช่หรอใครอ่ะใครอะแล้วตัวหอมทำไมอ่ะใครใช้ตัวหอม ขายใช้หนูตัวหอมขายใช้ตัวหอมอืมันเที่ยวมาเดิมาดิมาดิเอ๊ะนี่ชุดอะไรเนี่ยทำไมสวยจังฮะใส่ชุดอะไรเนี่ยทำไมสวยจังได้เลยคงก็คงปีนขึ้นปีนลงนะแล้วแบบจะมองเหมือนเด็กทั่วไป เปลีนขึ้นปีหลงขึ้นโอ้โหโดนอีก็ะซนรับกันตัวนี้รซนไม่หวัดใบเลยนะนี่ทำไมจับไปนั่งเฉยๆนี่กำลังขวบกว่าเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่ทำไมจับไปนั่งเฉยๆนี่ลื้อของนะโอยลื้อแน่นอนหรือซนเห็นอย่างเงี้ยซนนะใครว่าใครว่าซนนะเห็นอย่างเงี้ยซนนะเผลอปุ๊บนี่เกาะนู่นลื้อนี่นี่จับไปนั่งเฉยๆหรอกทล้วมันลงสองพูดอย่างเงี้ยลงสองทำไมจับไปนั่งเฉยๆหรือตายห่าเนี่ยเรียบร้อยอยู่กับคุณพ่อก็เรียบร้อยเนาะมาโนติงกับคุณแม่อย่างเดียวพอลูก เด็คุณพ่อต้องเรียบร so so ้อยนะคะกุลสตรีน้องตองนี่เอาผมเนี่ยเอาผมเนี่ยผมให้ลูกุลสตรีนะคะน้องกุลสตรีนะคะล้งตองขอบคุณค่ะดแม่ค่ะขอบคุณข้ายังขอบคุณค่ะขอบคุณข้ายังขอบคุณข้าไงขอบคุณค่ะขอบคุณข้าไงไหนขอบคุณข้าเลยขอบคุณค่าไง เออเหมือขอร้องเขาจับมือเขาจับมือต้องแบบจับมือออกอ่ะเออไปละไม่ให้จับไปละจ้าขอมดีกว่าละ